สวัสดีครับ วันนี้ Apple ปล่อย iOS สิบแปดจุดหก Beta สอง มาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ โดยตอนนี้ปล่อยเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาออกมาให้อัปเดตกันก่อน เวอร์ชัน Public Beta จะตามมาในเร็วๆนี้ครับ สำหรับ iOS สิบแปดจุดหก Beta ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ ยังเป็นเวอร์ชันสำหรับการทดสอบ ตัวเต็มยังไม่ทราบว่าจะมาเมื่อไหร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง iOS สิบแปดจุดหก เวอร์ชัน Beta สามารถลงทะเบียนเพื่อติดตั้งได้ฟรี สำหรับวิธีลงทะเบียนและติดตั้งดูได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS ยี่สิบหก Beta ไปแล้ว จะไม่เห็น iOS สิบแปดจุดหก Beta สอง ขึ้นมาให้อัปเดตกันนะครับ เพราะ iOS ยี่สิบหก เป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านั่นเองครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะมีอะไรใหม่ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปชมกันเลยครับ สำหรับ iOS สิบแปดจุดหก รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ และสำหรับคุณสมบัติ Apple Intelligence รองรับเครื่องในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เช่นกัน นอกเหนือจาก iOS สิบแปดจุดหก Beta สอง แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS สิบแปดจุดหก Beta สอง macOS สิบห้าจุดหก Beta สอง tvOS สิบแปดจุดหก Beta สอง visionOS สองจุดหก Beta สอง และ watchOS สิบเอ็ดจุดหก Beta สอง มาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับ build ใหม่ของ iOS สิบแปดจุดหก Beta สอง คือ สองสองจี ห้าศูนย์หกสี่ดี การอัปเดตครั้งนี้จาก iOS สิบแปดจุดห้า ตัวเต็มเป็น iOS สิบแปดจุดหก Beta สอง ขนาดไฟล์จะใหญ่มาเลยนะครับ เพราะจะติดตั้งทับ iOS เดิมที่มีอยู่ในเครื่องทั้งหมด โดยบน iPhone สิบห้า Pro Max ขนาดไฟล์อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสอง กิกะไบต์เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์ใหม่อะไรนะครับ เน้นไปที่การแก้ไขบั๊กและเพิ่มความปลอดภัยเป็นหลัก ฟีเจอร์ใหม่ๆจะเน้นไปที่ iOS ยี่สิบหก ซึ่งจะเปิดให้อัปเดตตัวเต็มในเดือนกันยายนนี้ครับ หลังจากนี้จะมี iOS สิบแปดจุดห้าจุดหนึ่ง มาอีกไหม ยังไม่มีข้อมูลอะไรจาก Apple นะครับ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามข้อมูลการอัปเดตได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ